浪奔浪流，萬里滔滔江水永不休。錯盡了世間事，雲中滔滔一片潮流。是喜是愁，紅海分不清歡笑悲憂。成功失敗，浪裏看不出有未有。愛你恨你，問關是否？此地江一髮不收，轉是幻，轉是嘆，亦未平，風之中爭鬥，又有喜又有愁，就算分不清歡笑悲憂，永遠翻不千來，在我心中輕輕負擔。
เขาไม่ถ่ายรูปกัน เขาไม่ถ่ายรูปกัน
愛你恨你，問關是否？此地江一髮不收，轉是幻，轉是嘆，亦未平，風之中爭鬥，又有喜又有愁，就算分不清歡笑悲憂，永遠翻不千來，在我心中輕輕負擔，永遠翻不千來，在我心中輕輕負擔。
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ โอ้โห คนเยอะมากๆเลยนะครับ ขอแนะนำตัวต้าอู่นะครับ สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นี่และสวัสดีทั้งบ้าน สวัสดีด้วยนะครับ เป็นไงครับ เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ฮะ Landing in Bangkok แล้วครับผม ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ตื่นเต้นมากได้เล่นกับวงออเคสตราจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ลงกรณ์นะครับผมถูกไหมฮะ วลัยอลงกรณ์นะครับผมก็คือผมผสมมหาวิทยาลัยมั่วไปหมดแล้ว วันนี้เรายังมีกันอีก2บทเพลงที่ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันได้ซ้อมกับน้องๆไปก็เด็กๆเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็วันนี้บรรยากาศดีๆครับ กับเทศกาลปีใหม่ม้าไฟแบบนี้ก็เอาเพลงที่มี เพราะๆมามอบให้กับทุกคนฟังหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ 穿着漂亮全部脚的高跟鞋，所能过度不定所快的世界，射进与窗帘，说了泪眉眼睛一样幸福瞬间。未完成的恋情停在回声间，我发现到了的回头和岸边，说过的再见，已经再也没有见。雪融的天，泪流过的线，不是永久世界。那个最心碎，女人去安全不过冷清弱点，开始总是想着着心心念念你情和我愿，然后总会浪浪漫心跳点点你放和我线，最终总会浪浪漫漫跳点点点你愿和我愿，爱风月无边，依然如等待树叶。雪融的天，泪流过的线，不是远就是近。那个最心情，有人去安心不过冷清弱点，开始总是深深切切，心心念念，你情和我愿，然后总有情情切切，条条件件，你反和我线，最终总会冷冷淡淡，星星点点，你愿和我愿，爱风雨无悔，依然有的宣言。再过4、5年，但是不停歇，会放下那留在纠结的线链，从此心不歇，到心不心切，买不平的，搞不定的，说多最全世界，让面孔有了太空，用ลึกซึ้งเพียงร้องขอก็พอมอบใจ อยากไม่นานก็ทิ้งเดียวได้เฝ้ามองหาความพลาดพลั้งในความสัมพันธ์จึงเดียวได้จะเหลือไว้เพียงความห่างเหินตามมาเงาแต่ฉันใด รักเราที่แสนจริงเป็นรักที่เศร้าเพียงลมไหล รักเราที่แสนจาง เป็นรักที่พ้นผ่าน เลยไป ฟงเช่นะครับเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ชอบมากๆนะครับก็เป็นเพลงเศร้าๆความรักของหนุ่มสาวที่มันจะเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ชุนเจี๋ยเนี่ยก็ใกล้กับเทศกาลวาเลนไทน์ด้วยนะครับแน่นอนมีความรัก ก็ต้องมีความอกหักแต่ไม่เป็นไรนะครับมาอยู่กับผมเดี๋ยวผมจะมอบความรักให้เอง แต่ผมมีความรักไงครับ ที่ได้มาเจอกับแฟนๆทุกคนที่นี่ <laughs> เอ้าไม่ดีเหรอครับผมรักทุกคนไงฮะ <laughs> โอเคครับยังมีอีกหนึ่งบทเพลงที่วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับวงออเคสตรานะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ไม่ได้เตรียมมาครับ เราเล่นครับ <laughs> ก็ต้องซ้อมมาก่อนอยู่แล้วเฮ้ยเราเล่นประมาณนี้ได้ด้วยนะเนี่ยแบบมีตบมุกตบอะไร ขอบคุณน้องๆมากเลยนะฮะ หน้าข้างหลังดูเครียดแล้วหนูไม่ได้ปริ้นโน้ตมาค่ะ โอเคอีกเพลงหนึ่งครับเตรียมมาให้ครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ดังมากๆใน TikTok นะครับ หวังว่าทุกคนจะเคยฟังเพลงนี้นะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ 风走了，只留下一条街的叶落。你走了，只留下我双眼的红。逼着自己找地图，能不能再做一个有你的美梦？我好像一束极光，守在遥远的世界尽头。看惯了你的眼眸，才知道孤独很难忍受。可笑吗？我想他们记录了之后有多欢畅，他会看见吗？这里只有我能看懂模样。从夜长人静，已经历过的天亮，从未难不会记单情。我赢多头的紧张，好像有道理，你独自前往，怎么为他学习一些也无妨，可能是我健忘，不为我的非要唱，那么硬的男生非要唱，是不是内心希望冲破全流，只会让你相信最爱我的时光。Baby，我们的感情好像调了剂，让我突然的伤口有点错你得给我一些疯狂，就有些好能呼吸。那天的天气那个发型，你说的话也不再变得有趣。这里不是不爱了，这你怎么再没处理？怎么你闭口不语？是不是我最好说出你的心，就承认还是在一半，就偏偏我也可以。可笑吗？你不出现是我不能回避不管，怎么会等中国完他？可能是我贱吧，为我的非要装，那么硬的男生非要装，是不是内心希望冲破全流，只会让你相信最爱我的习惯。Baby，我们的感情好像调了剂，让我突然的伤口有点错你得给我一些疯狂，就有些还能哭泣。那天对面其他的发型，你说的关心把我不再如今，其实你不是不爱了，但你又怎么再没处理？怎么你闭口不语？是不是我最好说出你的心，就承认还是在一半，哪怕偏偏我也可以。
และขอเสียงปรบมือให้กับชัยโยฟู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และในช่วงนี้นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านดรนรเทพชูพูนผู้อำนวยการเขตปทุมวันค่ะ接下来有请张胜先生ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณพินรัตน์กิติเวชกุลค่ะ General Manager Central World ค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะ คุณชนะศักดิ์นิรัตธีรกุล Head of Regional Marketing Central World ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณอภิญญา มุทาวัน Head of B2C Marketing Central World ค่ะ และขอเรียนเชิญคุณออฟโรดด้วยค่ะ น่ารักนะคะมาร่วมชมให้เกียรติมา ร่วมชมนะคะโชว์ของเราแล้วยังมีโชว์อีกหลายชุดที่ทุกท่านนะคะจะได้ร่วมชมกันด้วย ซึ่งเป็นโชว์ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้นะคะทางพี่ช่างภาพจัดเฟรมกันสักเล็กน้อยค่ะ ซึ่งนะคะต้องบอกว่างานในครั้งนี้ค่ะทุกท่านนะคะอย่าลืมที่จะแฮชแท็กนะคะลงโซเชียลนะคะทุกโซเชียลเลยไม่ว่าจะเป็น Central World Chinese New Year นะคะหรือว่า CTWCNY 2026 ค่ะ หรือจะเป็นแฮชแท็กนะคะ The Great Chinese New Year 2026 ค่ะแฮชแท็กเซ็นทรัลพัฒนาค่ะแฮชแท็กมะเมียเฮงๆที่เซ็นทรัลแล้วก็รวมไปถึง Central World ด้วยนะคะ ทั้งหมดคือแฮชแท็กของภายในงานเปล่าแต่มั่นใจว่าหวานเกิน1,000,000%แน่นอนค่ะ และแน่นอนว่านะคะงานในครั้งนี้นะคะที่ทุกท่านค่ะมาร่วมชมโชว์นะคะชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่อยากจะให้ทุกท่านนะคะได้รับชมไปพร้อมๆกันเพราะว่าเป็นโชว์นะคะที่มีการสนับสนุนการแสดงนะคะโดยสมาคมเยาวชนจิตอาสาพัฒนา
停留欲雨中看萬千火的花轉身看到仍在這火把。煙雨霧裏，煙幕下，沙漠野紅塵，小鎮路過這夜裏，腳底於大人，層層着手映照他，一秒到蒼生，執起一百人留下是輕鬆。小徑夜景，晚葉裏，各自作伴行，隨年月裏，笑容卻似花飛遠近，山與水與點秋心，卻藏不了故人這舊雲。仍在這苦島，天真是個煙雲，從
ดีใจนะที่ตั้ง
จริง
ขอให้เขาไม่มาแซงเรานกเป็นกัน ไม่ได้เจออย่างนี้ ใครแซง
อะไรก็เกิดขึ้นได้ สีแดงก็ได้
ฮัลโหล มา บางแคแล้วก็มาที่นี่ พวกชอบหนีด้อมเลย หนีด้อมจริง พวกชอบหนีด้อมเลย ล่าสุดก็มีเหมือนกัน
เปรี้ยว เสียดายวิ่งราว ตอนนี้ พี่เปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวแล้ว อยากวิ่งนะ
เสียดายวิ่งราวมากแย่งกันมากมาก
ตัวลง ถือว่ายังไง
เดี๋ยวดูไว้นะศิลปินที่อยู่สีส้มทั้งหลายนะครับ
ผมเนี่ย ช่วยพี่โอ การอยาก ชนะแบบนี้จะได้ชนะไม่ได้
เราคุยกันต้องมือการ
แล้วหน้า
แต่ได้เจอกัน
เรื่องเยอะนะผมว่าปาก ผมมีอะไรครับ
ใช่
หรืออาจจะเป็นโรคไต ตามของ